สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาพ้อกันกับอีสานอินอเมริกากะ ต้องมีความแซ่บความนัวมา ฝากพี่ฝากน้องคือเก่ามื้อนี้ค่ะ ได้ตำเส้นเล็กแคบหมูนะจ๊ะตำเส้นเล็กแคบหมูไข่ต้มมา กินข้าวนำกันค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงครึ่งนะคะ วันนี้ร่างกายตึงมากไปฟิตเนสมานะ เอ้า มาค่ะ เส้นเล็ก ดูดน้ำปลาแดกแบบฉ่ำๆ เส้นเล็กนี่ดูดน้ำข้าวปุ้นอะดูดน้ำปลาแดกอะ เร็วกว่าไอ้ข้าวปุ้นอีกแล้วเนี่ยอีเหลือ บอกอย่าให้มันโดนหลายเพราะว่า คันตำมันสิเละ ลวกโดนหลายนะ ห้ามมาคลุก กับไอ้น้ำส้มตำในครกอ่ะ มันจะเละ อร่อย วันนี้เราอยากกินมะเขือเทศ ข้าวเละ ตำบ่เละ มะเขือเทศแคบหมู วันนี้เอาอากาศดีมาก ว่านกันยังแบบว่าบ่ค่อยดีซ้ำมื้อนี้ แดด ดีเลย กินกับกะหล่ำเข้ากัน ไข่ต้ม ไข่ต้มแบบ มักต้มแบบบ่สุกนะ วันนี้ต้ม 10 นาที ปกติจะต้ม 11 วันนี้ ลืมตั้งนาฬิกาก็เลยจำบ่ได้ว่าจักนาที แต่ว่าพอปิดแก๊สออกมาเบิ่ง เอ้า 10 นาที ใส่น้ำปลาแดกเข้าไป แซ่บ เห็นอยู่ดอกนะ ตอกไข่ มาวันไหนก็ตอกไข่สู่กันกิน เพราะว่ามื้อเย็นน่ะกินนิดเดียวไง กินสองสามคำ แล้วสิเน้นนี่ล่ะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงสิกินหลายเป็นพิเศษนะคะ น้ำหนักมันก็ดีขึ้นนะ แล้วก็เบาตัวขึ้นจั่งซี้นะ อย่างที่บอกเลยว่าเรา 40 แล้วนั่นแหม เฮาก็อยากดูแลสุขภาพ แซ่บ อยากดูแลสุขภาพ แต่ก็ยังอยากกินปลาแดกอยู่จั่งซี้นะ กะคนละครึ่งทาง ปลาแดกแหน่ นั่นแหน่ จริงๆ อ่ะ วันนี้อยากจะกินตำแซลมอนแหละ แต่ว่า ลืมว่ามีนัดกับเจ้าหน้าที่เขาเจ้า ต้องมาคุยเรื่องเอกสารนั่นนี่นู่นจั่งซี้นะ ลืม คันเขาเจ้าบ่โทรมานี่แม่นลืมแล้ว แซ่บ ไข่ต้ม ใส่แคบหมูแล้วก็น้ำปลาแดกเข้าไป แก้เผ็ดในน้ำได้เนี่ย ฉ่ำๆ เติมแคบหมูเข้าไปนำ ครับ กินไข่ไปครบสามฟองแล้วอะ อิ่มแท้ มื้อนี้ก็มีงานอยู่โรงเรียนลูกอีกแล้ว มื้อนี้คือจะบ่ได้เฮ็ดคลิปหรอก เพราะว่ากว่าสิกลับมาก็ช่วงบ่าย เขาต้องเตรียมของ ไปตลาดเตรียมของสำหรับไหว้วันเสาร์ที่โรงงาน เมื่อวานก็ไปมาแล้ว ว่าเมื่อวานก็ มื้ออื่นก็สิไปซื้อเพิ่มอีก พวกของสดจั่งซี้นะ แต่ว่าพวกของแห้งก็เมื่อวานไปซื้อมาแล้วรอบนึง ว่าแล้วก็สิกินจุกนั่นละ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์โรงงานปิดอีกแล้ว ว่าแล้วก็สิ ของกินก็สิเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะปานนั้น พี่น้องตรุษจีนที่ว่า งานตรุษจีนไหว้แล้วนะ ไหว้แล้วก็ต้องมาเก็บของกันกินให้เบิดนะ เห็นไหม พอเป็นกัน เอามาแปรรูป ไปแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ถืกเลขเด้อ